สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทำตามสัญญาอีกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเรา ติดปัญหาเรื่องเนี่ยค่ะรถตุ๊กๆชมเมืองนะคะที่ในตัวเมืองเนี่ยนะคะคันที่กี้ใช้บริการพี่เขาอยู่ประจำประจำเนี่ยนะคะแกไม่ค่อยสบายนะ <laughs> ก็ไม่สบายก็เลยบอกว่างั้นไม่สบายก็อยู่บ้านไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะคะแต่ว่า วันนี้ก็คือมาได้แล้วนะคะกี้ก็เลยอ่ะโอเคต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องจากตอนที่เราทำกันมาตลอด ช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนมีนาคมนะคะทุกคนอ้อทุกคนคะลืมไปค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันที่สิบ มีนาคมเอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดมีนาคมนะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะทุกคน ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของการตามรอยนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์เนี่ยท่านทรงสวรรคตเนี่ยมันเป็นที่ไหนกันแน่นะคะแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะคะทุกคนว่าการที่เรามาทำเรื่องราวในช่วงเวลานี้คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะคะ ที่บอกเลยมันเป็นเรื่องยากมากทีเดียว นะคะร่องรอยต่างๆทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วคือมันมีเหมือนกันแหละแต่มันก็น้อยมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่รู้เรื่องราวนะคะก็น้อยลงไปทุกที <laughs> ว่าอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องใช้เวลาในการอ่านหนังสือหาข้อมูลหรือต่างๆนานาแล้วก็บวกกับว่ามาดูสถานที่จริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อเนื่องนะคะจากตอนที่เราไปที่ท้ายวังหลวงกันนะคะที่แถวๆพระที่นั่งสุริยาตอมฤตพระที่นั่งบรรยงรัตนาถที่เขตพระราชฐานชั้นในวังหลวงอยุธยานะคะที่ไปยืนอยู่ตรงข้างหลังกำแพงทุกคนจำได้ปะแล้วก็ถือโอกาสพาทุกคนไปดูในส่วนของกำแพงวังหลวงอยุธยาด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดไหนกันแน่นะคะที่พระเจ้าอยู่หัวเอกทัศน์ท่านทรงเสด็จหนีออกไปในตอนเวลาที่เราเสียกรุงในครั้งนั้นนะคะ คือตอนนั้นเราก็จบไปแล้วล่ะนะคะในส่วนของการที่เราไปดูร่องรอยตรงนั้นนะคะไปมาสามวันสี่วันเลยแหละนะคะแต่ซึ่งจริงๆแล้วว่ากี้ไปวังหลวงบ่อยมากนะคะไปบ่อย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 จนแบบเจ้าหน้าที่จำหน้าได้แล้วอ่ะประมาณนี้นะคะเพราะนั้นวันนี้นะคะเราจะฉีกเราจะฉีกนะคะโดยการ เอ่อมาดูนะคะทุกคนเนี่ยวัดกล้วยวัดกล้วยวัดกล้วย แหมวัดกล้วยวัดกล้วยมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยแต่ไม่เคยมากินหรอกนะประมาณนี้เลยไปก็จะเป็นในส่วนของวัดเอ่อ มันจะมีร่องรอยของโบราณสถานอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะคะกี้ก็ไม่เคยมาหรอกมันจะผ่านในเนี่ยโรงแรมวรววรบุรีใช่ไหมแล้วก็จะไปผ่านวัดเกาะแก้วเส้นนี้มันจะเป็นเส้นที่ไปวัดพนัญเชิงได้นะคะอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะนั้นค่อยว่ากันในส่วนตรงนี้นะคะเรามาเข้าเรื่องตรงนี้ก่อนว่าคืออย่างนี้ เอ่อมันมีมันมีเป็นข้อมูลนะคะอีกกระแสหนึ่งซึ่งซึ่งก็จัดว่าเป็นกระแสหลักกระแสหลักหมายความว่าไงก็คือความเชื่อมันแบ่งออกเป็นสองแนวด้วยกันคือหนึ่ง ถูกปืนสวรรคตนะคะ ตรงบริเวณท้ายวังนะคะ แบบคนแบบข้าศึกบุกอะแล้วพระองค์ก็หนีออกไปใช่ไหมก็โกลาหลน่ะไอ้ทางฝั่งข้าศึกมันก็ล้อมล้อมวังอยู่ใช่ไหมล่ะล้อมวังล้อมเกาะล้อมทุกสิ่งอย่างอยู่น่ะพอมีคนออกไปจากข้างในก็ต้องตีว่าเป็นศัตรูก่อนนะคะ ก็พอออกไปปุ๊บจากบริเวณทางด้านตะวันตกของวังใช่ไหม ก็โดนปืนจากฝั่งข้าศึกยิงเลยคือโกลาหลกันอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกกระแสความเชื่อหนึ่งนะคะ ก็เป็นกระแสความเชื่อที่เรากำลังจะไปกันในจุดของวัดสังฆวาสนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อที่ว่าพระองค์ทรงหนีไป คือพูดง่ายๆคือเอ่อพม่ามันล้อมเราเนี่ยนะคะ ทุกคนประมาณหนึ่งปีกับสองเดือน นับเป็นเดือนก็คือประมาณสิบสี่เดือน <laughs> โหถนนถนนแบบมันต้องเขาเรียกอะไรนะถนนดาวอังคารมากอะดูดิ ดึงดึงดึง <laughs> นึกว่านึกว่าทั้งรถแบบว่าไปอยู่ออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยทำใจเลยค่ะนี่มันเป็นเส้นไม่ใช่เมนหลักนะคะ เป็นเส้นที่จะวิ่งไปในวัดพนัญเชิง หลายคนที่มาเส้นนี้ก็ต้องรู้อยู่ว่าถนนมันเป็นยังไงนะคะถ้ารถแบบว่าสมรรถภาพไม่ได้ดีมากและยิ่งสำคัญถ้าเป็นรถอย่างเงี้ยรถเอ่อตุ๊กๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะรู้ทันทีเลยว่าถนนตรงไหนเรียบไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคะเราผ่านทางรถไฟ นะคะ เราผ่านทางรถไฟนะคะ คือกำลังจะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย มันจะไม่มีทางเหมือนเป๊ะกับในเรื่องราวของคำให้การของชาวกรุงเก่านะคะ ที่บอกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์เนี่ยท่านทรงหนีมาหนีออกมาจากวังหลวง ไม่มีทางเหมือนหรอกนะคะ เพราะว่าเส้นที่เราไปเนี่ยขนาดกี้เปิด จี พี เอส ดูนะ อ่า จี พี เอส เนี่ยยังบอกเลยว่า จะต้องไปอีกเส้นหนึ่งแต่เนี้ยเรามาอีกเส้นหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้พื้นที่นะคะเราเหมือนกับว่าเอ่อเรารู้ว่ามันจะไปที่ไหนได้มันก็จะมีทางซ้อแซะซ้อแซะไปได้ แต่ขอให้ไปถึงตรงจุดที่เราจะไปก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะไปตรงจุดนั้นได้ยังไงประมาณนี้นะคะ นี่เราเข้ามาซอยไหนเนี่ย ซอยอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยทุกคน ถึงบอกนะคะว่าถึงเป็นคนอยุธยาก็ไม่รู้ทุกเรื่องหรอกนะป้ายบอกว่าคลองสวนพลูอ่ะใช่ค่ะทุกคนแถวแถวบริเวณเนี้ยนะคะ มันคือคลองสวนพลูนั่นแหละยังอยู่ในเขตของคลองสวนพลูอยู่นะคะอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อพูดถึงว่า กระแสความเชื่อหลักอีกความเชื่อหนึ่งซึ่งเป็นความเชื่อที่เป็นในทิศทางที่เอ่อทางฝั่งของไทยเราค่อนข้างจะเชื่อเชื่อถือมากกว่าด้วยนะคะว่าพระองค์ทรงหนีออกมานะคะพร้อมกับองครักษ์นะคะคือปลอมตัวแหละนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันจะมีละครให้เราอ้างอิงได้อยู่หลายเรื่องเลย ถ้าเป็นแนวทางในเรื่องของการที่พระเจ้าเอกทัศน์กับเจ้าฟ้าสุทัศน์โดนปืนเนี่ยนะคะจะเป็นในละครซีรีส์ของหม่อมน้อยเรื่องศรีอยุธยา แต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่หนีออกมาเนี่ยจะเป็นละครของทางช่องเจ็ดเป็นเวอร์ชั่นตั้งแต่ป๋อณัฐวุฒิอ๋อป๋อณัฐวุฒิใช่ไหมอ่าค่ะป๋อณัฐวุฒิเล่นน่ะนะคะพวกหนุ่มคงกระพันเล่นอะไรโซนๆนั้นน่ะนะคะแล้วก็คุณเจกสัตวัฒน์เนี่ยแกเล่นเป็นพระเจ้าเอกทัศน์ถ้าเป็นในละครเรื่องฟ้าใหม่เรื่องนั้นเนี่ยนะคะเขาจะอ้างอิงในเชิงว่าพระเจ้าเอกทัศน์เนี่ยท่านทรงหนีออกมาจากกรุงศรีอยุธยามากับองครักษ์สองคนแต่ในเรื่องเนี่ยองครักษ์จงรักภักดีนะคะ แต่ในข้อมูลของพระราชหัตถเลขาเนี่ยพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะมันเป็นข้อความเขียนนะคะกี้เสียดายมากเลยที่ไม่ได้เอาข้อความนั้นมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คือความรู้สึกมันเศร้าอ่ะ มันเป็นลักษณะของการที่พระองค์หนีออกไปกับพวก องครักษ์ที่นำพาไปนี่แหละนะคะพายเรือออกมาจากวังหลวงกี้ก็ไม่รู้หรอกว่ามาจากตรงไหนอย่างที่บอกเมื่อกี้เราข้ามคลองมาข้ามข้ามเกาะมาเนี่ยมันเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดเราไปข้ามทางฝั่งวัดพุทธไทยอ่ะตรงนั้นมันก็จะเป็นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกซึ่งแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจุดไหนที่แคบหรอกถึงแม้มันจะเป็นช่วงมีนาเมษาที่น้ำมันค่อนข้างจะตื้นแล้วนะคะมันเป็นไปช่วงหน้าแล้งอะไรเงี้ย ก็คือพายเรือออกมาจนมาถึงตรงจุดที่เราจะไปกันก็คือในส่วนของวัดสังฆวาสที่แหละนะคะซึ่งปัจจุบันนี้มันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วแต่กี้ก็อยากจะไปดูเฉยๆว่าตอนนี้มันเหลืออะไรอยู่บ้างนี่คือเส้นทางที่เรากำลังมาเรื่อยๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อบตเกาะเรียนอ่ะแถวๆนี้เขาเรียกว่าเกาะเรียน เชื่อยัง บอกแล้วนะคะว่ากี้ก็รู้แต่ในเขตอำเภอตัวเองอะนะคะแล้วก็ไม่กี่อำเภอที่เราเคยได้ลงพื้นที่แต่ถ้าเป็นโซนในของอยุธยาเนี่ยนะคะปราบเซียนค่ะทุกคนกว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจเนี่ยกี้ใช้เวลามากนะคะเพราะว่า จี พี เอส บางทีมันช่วยอะไรเราไม่ได้จริง <laughs> ไอ จี พี เอส ที่พาไปหลงหลายรอบแล้วนะคะแต่อันนี้ถ้าเกิดเรามากับคนที่เขารู้พื้นที่หรืออะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเราจะต้องเลี้ยวทางไหนเข้าเส้นไหนมายังไงแล้วเราก็จะมาได้ไม่ยากนะเมื่อกี้จากเกาะเมืองมาตรงนี้นะคะใช้เวลาประมาณเนี่ยเนี่ยในช่วงเวลาที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตรงนี้กี้ว่าประมาณห้านาทีหกนาทีน่าจะได้นะแต่เราจะถึงจุดที่เราจะไปกันค่ะทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านค่ะทุกคนแต่ไม่รู้หมู่บ้านอะไรนะไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวเลยไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะไปผ่านโรงน้ำแข็งแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวมันอาจจะต้องขึ้นไปไปบนสะพานแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับอะไรประมาณอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เขาจะพาเราไปยังไงเหมือนกันนะคะลองดูดู เนี่ยค่ะเรากำลังจะมาตรงนี้แล้วเอาจริงนะคะทุกคนมาแถวเนี้ยปราบเซียนมากเลยแถวนี้เรียกอะไรวะเนี่ย <laughs> ตาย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  พี่แถวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ บางปะอินเหรอยังไม่ถึงใช่ไหม ยังไม่แถวนี้ยังไม่ถึงแล้วค่ะทุกคนมันเป็นลักษณะของคลองสระบัว แล้วบริเวณย่านเนี่ยนะคะที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์ท่านทรงหนีออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าคลองจิก จริงๆแล้วมันเรียกว่าบ้านป่าจิกนะคะมันเรียกว่าบ้านป่าจิกนะคะประมาณนี้ อ่าเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย ตื่นตาตื่นใจไงมาครั้งแรกไง เดี๋ยวนะ เออเนี่ยมันจะต้องข้ามมันจะต้องมีเนี่ยทุกคนจำสะพานนี้ได้ปะสะพานอันนี้มันเป็นสะพานที่มันจะ เออเขาเรียกอะไรสะพานที่จะข้ามไป สมมติว่าถ้าเกิดเรามาจากตรงตรงฝั่งไหนว่าแล้วเราข้ามมาน่ะมันจะสามารถไป ไอตลาดกุ้งโค้งกุ้งโค้งอะไรได้อะกี้เคยข้ามหรือกี้จำไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนี่เราจะผ่านอันนี้โรงน้ำแข็งนะคะโรงน้ำแข็งอโยธยาอยู่ตรงนี้นะ นั่นน่ะไอสะพานสีฟ้าๆเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มันสามารถข้ามไปเสโนเสนาได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นน่ะน่าค่ะสะพานนั้นน่ะ อ่าถูกแล้วนี่เรามาถูกแล้วนะคะ คือเราจะต้องไปยูเทิร์นแล้วเดี๋ยวต้องไปเข้าตรงนู้นนะคะ โอ้โห น่าเศร้าใจอยู่นิดนึงตรงไหนรู้ไหมคะ คือแถวๆเนี้ยนะคะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีถนนใหญ่ขนาดนี้ใช่ป่ะแต่พอถนนใหญ่มาตัดผ่านเนี่ยไอ้ร่องรอยต่างๆอ่ะมันก็จะเลือนหายไปเกือบหมดอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหลับตานึกภาพนะคะหลับตานึกภาพว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีถนนแบบนี้นะคะพอไม่มีถนนเนี่ยตอนนั้นก็คือเหมือนจะต้องแบบพายเรือลัดเลาะมาใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้เอาเรือไปจอดไว้ไหนหรอกไอ้เรือเล็กๆอ่ะนะคะเรือเล็กๆไปจอดไว้แล้วก็ประมาณว่าก็คงลัดเลาะเข้าไปในป่าแถวนี้มันก็คงจะเป็นแบบไม่มีบ้านคนอ่ะนะคะเมื่อย้อนกลับไปตอนปีสองพันสามร้อยสิบนะคะทุกคนก็คงเป็นลักษณะของแบบ ทุ่งนาต้นหญ้าเยอะแยะทุกคนนึกภาพออกไหมประมาณอย่างนั้นอ่ะแล้วพระองค์ก็เหมือนกับไปหลบตัวหลบอยู่พร้อมกับองครักษ์ที่มาด้วยในครั้งนั้นสองคนแต่ไม่ระบุชื่อว่าเป็นใครอ่ะนะหรือระบุแล้วกี้ไม่รู้ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ข้อมูลตรงนี้รู้แต่ว่าท่านมากับองครักษ์นะคะตอนหนีออกมาเนี่ยแล้วที่มันแบบเจ็บใจเออเขาเจ็บจี๊ดเข้าไปในใจก็คือว่า ในช่วงเวลาของความยากลำบากนะคะในช่วงเวลาที่เกิดสงครามในช่วงเวลาที่ทุกคนต้องเอาชีวิตรอดอะไรประมาณอย่างเงี้ย องครักษ์นั้นน่ะก็หนีพระองค์ไป นะคะหนีไปแล้วก็ คือไม่มีคนคอยดูแลรับใช้แล้วอะนะคะท่านก็เคยแบบอยู่เป็นเหมือนเป็นกษัตริย์นะเนอะคงไม่ได้ทำงานหนักหนักอะไรอะพอต้องไปแบบลำบากต้องอดอาหารอดข้าวอดน้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยท่านก็เลยสวรรคตลงที่บริเวณจุดบริเวณตรงนั้นซึ่งก็คือตรงที่เรากำลังจะไป ในเวลานี้แหละเนี่ยที่กำลังจะไปถึงเนี่ยนะคะอ่า เนี่ยค่ะทุกคนเรากำลังจะ ไปถึงบริเวณตรงนั้นแล้วนะคะเมื่อกี้บอกได้เลยว่า <laughs> สมัยก่อนเนี่ยนะคะในข้อมูลเขาบอกว่าเป็นป่าจิกบ้านป่าจิกเอาจริงนะขนาดทุกวันนี้ไม่มีถนนขนาดนี้นะกี้ยังสัมผัสได้เลยว่าสมัยก่อนมันต้องเป็นป่าจริงๆอะ เพราะว่าทุกคนดูณปัจจุบันนี้นะขนาดตอนนี้ความเจริญมันเริ่มเข้ามาถึงแล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแถวนี้มันเป็นท้องนาใช่ป่ะแล้วมันก็ยังไม่ได้มีบ้านคนอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยนะคะแถวเนี้ย นึกภาพออกไหมแต่สมัยก่อนมันจะไม่มีอย่างนี้นะต้องหลับตานึกภาพนะว่ามันก็คงเป็นการหนีแบบที่แบบใช้ระยะเวลาไกลแล้วก็บุกป่าฝ่าดงอ่ะคือต้องหนีให้ให้ให้มันไกลออกมาจาก แนวคลองหรือแนวน้ำด้วยนึกภาพออกไหมเพราะถ้าใกล้ในส่วนของแนวคลองแนวน้ำเนี่ยข้าศึกกับเวลามันตามมันก็ต้องตามมาเจออยู่แล้วอ่ะก็คงจะต้องหนีลึกเข้ามาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็เนี่ยค่ะทุกคนในส่วนของ บ้านป่าจิกนะคะคือกี้อยากจะถ่ายไปให้ถึงตรงจุดที่เราจะ ไปถึงบริเวณวัดเลยแล้วบอกก่อนนะคะว่าในบริเวณวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลืออะไรให้เราเห็นแล้วนะคะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันจะเหลือแต่พระพุทธรูปที่มีการมาสร้างขึ้นใหม่ในครั้งหลังอยู่ในซุ้มนะคะซุ้มแบบคล้ายๆเหมือนเป็นซุ้มกีบบัวแบบนึกภาพออกใช่ไหมที่กี้เห็นในรูปนะแต่ตอนนี้เราจะลงไปดูสถานที่จริงกันนะคะว่ามันเหลือแค่ไหนกันแน่เนี่ยเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันมีร่องรอยของคลองเห็นป่ะอันนั้นนะฝั่งกันนู้นน่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะไอ้พวกคลองคูต่างๆนานาที่เป็นคลองธรรมชาติเนี่ยนะคะอ่าเนี่ยทุกคนเรามาถึงบ้านสวนอิ่มสุขแล้ว นี่แหละทุกคน เดี๋ยวนะคะทุกคนประเด็นคือเราวัดอยู่ตรงไหนเนี่ย วัดอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งมันจะไม่มีป้ายบอกพี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่ พี่ เดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็นร้านอาหารอ๋อพี่พี่พี่ตรงไปค่ะ นู่นมาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เราจะต้องมาผ่านตรงไอ้นี่ค่ะทุกคนเอ่อไม่ได้ช่วยเขาโฆษณานะคะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าต้องพูดถึงเพราะว่ามันต้องผ่านนะคะตรงนี้มันเป็นร้านอาหารบ้านสวนอิ่มสุขนะคะแล้วมันก็จะข้ามสะพานเล็กๆตรงนี้มานะคะทุกคนนี่ค่ะร้านอาหารบ้านสวนอิ่มสุขค่ะทุกคนแหม มีกาแฟด้วยนะคะ ไม่รู้เปิดหรือเปล่านะคะเนี่ย เปิดเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะจุดนี้นะคะทุกคน งั้นแสดงว่า สมัยก่อนนะคะที่เขาบอกว่าบริเวณแถวๆนี้มันมีคูคลองเยอะก็น่าจะจริงนะคะเพราะว่ากี้คิดว่าบริเวณนี้มันก็คงไม่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลักษณะที่แบบมีการมาขุดคูคลองเพิ่มเติมทีหลังซะจนเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นว่ามันมีร่องรอยของคูน้ำหลงเหลืออยู่นะคะ ทุกคนคะแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะเลยไหมเนี่ย โอ้โหแม่เจ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนหรือจ้า เอาเราเอง <laughs> จริงเดี๋ยวนะ โอ้โหอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเหลือแต่พระพุทธรูปอะพี่ พี่เห็นพระพุทธรูปบ้างไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีสักอันเลย ไม่มี หรือว่าเราเลี้ยวผิดทางเนี่ย ใช่เหรอเนี่ย โอ้แม่เจ้า เชื่อเกียง มันมันไม่มีอะไรง่ายนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะแล้วยิ่งเนี่ยตอนนี้มาครั้งแรกมาครั้งแรกก็ยิ่งจะไม่รู้เลยนะคะว่ามันยังไงนะคะทุกคน เฮ้ยพี่หนูว่ามันไม่น่าจะเข้าไปลึกขนาดนั้นหรอก ใช่น่าน่าจะเลี้ยวไปเมื่อกี้มากกว่าไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ตรงนี้หรอก ทุกคนคะงั้นเดี๋ยวกี้ขอเวลาหลงทางแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้เราอยู่ใกล้จุดที่จุดหมายของเราแล้วนะคะแต่ว่า เอ่อขอเวลาหลงทางแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะ